สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับวันนี้ชิมาทำคลิปขอบคุณอะไรเหรอครับขอบคุณช่องShibangbang Channel ผ่านกฎ YouTube 2 ข้อแล้วนะครับ นั่นก็คือมี subscribe 1,000 คนนะครับ 1,000 subscribe แล้วก็มีเวลาดูรวมกัน 4,000 ชั่วโมงนะครับภายใน 1 ปีนะครับตอนนี้ผ่านแล้วนะครับยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันดูช่วยกัน subscribe นะครับทำให้ช่องShibangbangนะครับผ่านกฎ2ข้อนี้ได้ก่อนที่จะเปิดการสร้างรายได้นะครับทีนี้นะครับชิจะมาเล่าว่าช่องShibangbangนะครับเริ่มสมัคร YouTube นะครับเมื่อวันที่ 9 เดือน 9 ปี 2020 นะครับ 9 เดือนกันยาปี 2020 นะครับมาถึงวันนี้นะครับวันที่ 25 กรกฎาคม 2021 นะครับก็รวมแล้วก็เป็นเวลา 10 เดือน 16 วันนะครับถึงได้ผ่านกฎนะครับทีนี้จะมาเล่าอะไรนะครับจะมาเล่าว่ามันผ่านอะไรมาบ้างนะครับตั้งแต่เริ่มคิดที่จะทำช่องนะครับอันดับแรกเลยนะครับคิดถึงชื่อช่องก่อนครับว่าจะตั้งชื่อช่องอะไรนะครับโอ้ชื่ออยู่นานเลยนะครับกว่าจะได้ชื่อShibangbang Channel นี้นะฮะพอได้ช่องเสร็จนะครับก็เริ่มหาวันนะครับที่จะมาสมัครใน YouTube ก็เอาฤกษ์ออกชัยนะครับก็เอาวันที่ 9 เดือน 9 ปี 2020 นะครับก็ได้ลงวันนั้นและคลิปแรกนะครับลงเมื่อวันที่ 10 นะครับเดือน 9 ปี 2020 นะครับทีนี้นะครับผ่านอะไรมาบ้างนะครับก็ค่อนข้างที่จะท้อใจนะครับเหนื่อยและก็เบื่อในการทำช่องพอสมควรนะครับเพราะอะไรนะครับผมว่าหลายๆคนที่เพิ่งทำช่องนะครับเราไม่มีแฟนคลับเราไม่เหมือนดาราเราไม่มีคน support มากๆนะครับเราอาศัยพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาช่วยดูเข้ามาช่วย subscribe ในช่วงแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำคลิปอะไรลงไปมันก็เลยทำให้ยอดวิวหรือยอด subscribe นะครับมันค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะทีนี้นะครับในช่องของShibangbangนะครับมันมีคลิปที่พลิกชีวิตของช่องนะครับก็เป็นคลิปของiPad นะครับ ผมทำไว้ 2 ตัวนะครับยอดเป็นหมื่นนะฮะตอนนั้นแล้วก็มีคลิปของคอมพิวเตอร์นะครับ พวกโปรแกรมนะครับพวก Windows พวกนี้นะครับพวกนั้นก็หลักพันนะครับแล้วก็จะมีพวกที่เป็นสัพเพเหระของทางสไตล์ของผมนะครับถ้าใครจำได้นะครับว่าช่องShibangbangนะครับจะมีสโลแกนนะฮะประจำช่องก็คือว่าShibangbang Channel ช่องที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรจะทำต่อไปจนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่นะครับต่อมานะครับพอเริ่มทำไปนะครับยอดไลค์ยอด Follow มันเริ่มขึ้นมานะฮะก็เลยมาคิดว่าช่องเราน่าจะเปลี่ยนสโลแกนหน่อยแล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีก็ดูไลฟ์สไตล์ของชีวิตของเราว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรก็เลยกลายมาเป็นนะครับShibangbang Channel ช่องธรรมดาของคนธรรมดาที่อยากจะ present ชีวิตธรรมดาธรรมดาว่าคุณก็ ทำได้นะครับตอนนี้มี 2 สโลแกนนี้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับพอเรามาศึกษาเรื่องของการทำช่องนะครับมันเลยได้รู้ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรือเรื่องยากนะครับที่จะทำช่องให้ประสบความสำเร็จนะฮะอย่างผมนะครับผมตั้งใจเลยว่าตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 ปี 2020 นะครับผมตั้งใจเลยว่าทุกๆ 1 อาทิตย์นะครับผมจะต้องออกคลิปอย่างน้อย 1 คลิปนะครับเปิดเป็นสาธารณะนะฮะแล้วก็ พยายามลงให้มันสม่ำเสมอก็ประสบความสำเร็จได้นะครับก่อนที่จะมาทำช่องก็ได้ศึกษานะครับว่าจะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จก็ดูอาจารย์ดูคนใน YouTube นี่แหละครับที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังมีอาจารย์มีคนหลายคนนะครับพูดว่าปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพอันนี้แหละครับที่ผมใช้ยึดหลักมาเราอยากถ่ายอะไรเราเอาลงไปก่อนครับให้ปริมาณมันเยอะๆเมื่อปริมาณมันเยอะๆเราเปิดเป็นสาธารณะใครก็เข้ามาดูได้ใครไม่ดูเราก็ดูเองใครไม่ดูเราก็บอกไอ้เพื่อนๆพี่น้องเพื่อนช่วยกันดูหน่อยเพื่อยอดมันขึ้นนะครับทีนี้นะครับพอทำไปสักระยะหนึ่งนะครับยอดชั่วโมงครับขึ้นตลอดเวลาแล้วปัญหาใหญ่เลยนะครับของคนทำช่องมือใหม่นะครับนั่นก็คือยอด subscribe ครับมันไม่ค่อยขึ้นการดูการรับชมของคนไทยในปัจจุบันในช่อง YouTube นะครับปัจจุบันนะครับการดูช่อง YouTube นะครับใครทำคลิปยาวๆเนี่ยครับผมสังเกตนะครับดับหมดเลยนะครับเพราะคนไทยครับชอบอะไรที่มันกระชับนะครับทำคลิปประมาณ2 นาทีถึง 7 นาทีอย่างเงี้ยหรือไม่เกิน 10 นาทีอย่างเงี้ยโอ้10 นาทีนี่ผมว่าก็เลื่อนกันให้มันเร็วๆให้มันจบเร็วๆเพื่อจะหาข้อมูลที่คนดูต้องการที่จะดูที่ต้องการที่จะรู้นะฮะมันก็เลยทำให้การทำคลิปเนี่ยมันยากขึ้นนะครับต้องทำการบ้านนะฮะต้องทำสรุปนะครับเพื่อให้คลิปมันสั้นและกระชับที่สุดนะครับทีนี้ปัญหาของช่องของShi BangBangนะครับยอดชั่วโมงนะครับมันถึงไปสักพักแล้วฮะแต่ยอด subscribe เนี่ยยังคงไปได้ช้ามากๆนะครับอย่างที่ผมบอกครับก็เลยต้องมาทำการบ้านกันใหม่ก็คือดูว่าณเวลานั้นนะครับคนสนใจเรื่องอะไรแล้วเราก็ทำคลิปนั้นๆดูได้จากอะไรนะครับดูได้จากไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะฮะอย่างคลิปที่พลิกช่องนะครับอีกคลิปหนึ่งก็คือที่ทำให้ยอด subscribe เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือคลิปของคนละครึ่งเฟส3นะครับที่ผมทำไปนะครับจริงๆผมทำช้าไปด้วยซ้ำนะฮะแต่ตั้งแต่ทำคลิปนั้นนะครับลงไปนะครับทั้งยอดวิวและยอด subscribe นะครับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะฮะทีนี้นะครับก็อยากจะฝากนะครับว่ามือใหม่นะครับอย่าเพิ่งท้อนะฮะถ้าคิดจะทำจริงๆนะครับผมว่านะครับมันเหมือนกันหมดนะฮะอย่างผมมีงานประจำอยู่นะฮะเวลาเราจะทำคลิปเนี่ยมันก็ทีเราไม่รู้ว่าเราจะทำคลิปอะไรผมเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าบางทีเราเครียดเลยนะฮะว่าพอเราทำคลิปนี้ออกไปอาทิตย์หน้าเราจะทำคลิปอะไรนะครับใช้ชีวิตประจำวันไปเลยครับใช้ชีวิตประจำวันคืออะไรเราผ่านติดกล้องไปนะครับต้องติดกล้องไปเลยกล้องมือถือก็ได้กล้องที่เราใช้ถ่ายช่องก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมใช้ GoPro 6นะครับถ่ายเกือบ 80% 90% เลยนะฮะและที่เหลือจะเป็นจากมือถือนะครับไปเจออะไรเจอหมาเจอแมววิวเจออะไรอย่างเงี้ยครับถ่ายไปให้หมดครับถ่ายไปก่อนครับแล้วพอถึงเวลาครับช่วงเวลาที่เราต้องลงคลิปนะครับเดี๋ยวมันคิดออกเองฮะ <laughs> มันคิดออกเองครับถึงว่าอย่างที่ผมบอกนะครับถึงยอดวิวยอด subscribe ถึงมันจะไม่ขึ้นนะครับแต่เราก็พยายามลงให้มันเยอะๆไปก่อนนะฮะนั่นคือวิธีการที่จะทำให้ชั่วโมงของเราเนี่ยมันครบ 4,000 ชั่วโมงเร็วๆนะครับแต่ยอด subscribe เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคนจะมา subscribe เราช่องก็ต้องมีที่ทำให้คนเนี่ยดึงดูดคนนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือต้องหาคลิปหรือคอนเทนต์ที่คนกำลังสนใจในช่วงนั้นๆนะครับก็จะทำให้การ subscribe เนี่ยมันขึ้นได้เร็วนะฮะทีนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับที่หลายๆคนใน ใน YouTube บอกว่าปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพในมือใหม่นะครับที่จะทำช่องสำหรับผมนะครับผมมองว่าถ้าปริมาณและคุณภาพไปด้วยกันได้ ผมคิดว่านะครับคุณจะประสบความสำเร็จในการทำช่องหรือว่าผ่านข้อกำหนด 2 ข้อได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนมือใหม่ที่กำลังจะทำช่อง YouTube นะครับยังไงนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณจริงๆที่ช่วยกันดูช่วยกัน subscribe ให้ช่องShi BangBangผ่านกฎ2ข้อนี้ไปได้ด้วยดีนะครับถึงแม้จะใช้เวลา 10 เดือนกับอีก 16 วันนะครับโดยส่วนตัวดีใจมากๆนะครับขอขอบคุณจริงๆนะครับก็จะพยายามนะครับสร้างคลิปสร้างคอนเทนต์ดีๆขึ้นมาในช่องเพื่อให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากๆครับShi BangBang Channel ช่องที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่จะทำต่อไปจนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่Shi BangBang Channel ช่องธรรมดาของคนธรรมดาที่อยากจะ present ชีวิตธรรมดาธรรมดาว่า คุณก็ทำได้ครับขอบคุณมากครับ